สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาตัด ผักคะน้ากัน คือผักคะน้างามมากเลยค่ะ กินไม่ทันเลย เดี๋ยวจะตัดไป ฝากเพื่อนๆที่ทำงานด้วย ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆคือโอ้โห งามมากเลยค่ะคะน้า หลังจากที่เราได้ผักมาแล้วนะคะ เราก็จะเอามาล้างทำความสะอาด วันนี้จะมาโชว์เพื่อนๆเกี่ยวกับวิธีการเก็บรักษาผักคะน้าให้ได้นานตลอดปีนะคะ เราก็ปลูกผักคะน้าเยอะแล้วแต่กินไม่ทันนะคะ เราก็จะมา บอกวิธีถนอมผักคะน้าให้กินได้นานตลอดปี ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เอา ผักคะน้าใส่ลงไป ลวกนะคะ ลวกแล้วก็ รอให้เขาสุกก่อน หลังจากที่เราลวกแล้วนะคะ เราก็จะเอามา นอกน้ำเย็นนะคะ แล้วก็นอกเสร็จเราก็จะเอาขึ้น ใส่ไว้ใน กะละมังนะคะ ใส่ไว้แบบนี้นะคะ เราก็จะเลือกเอาแต่ ต้นอ่อนๆใบอ่อนๆเราจะเลือกเอาแต่ ยอดของมันเลยนะคะจะไม่มีใบแก่นะคะ เห็นไหมคะคะน้าสวยๆล่ำๆเลย น่าทานมากค่ะ ใส่ไว้ในกะละมัง หลังจากที่เราลวกเสร็จแล้วเราก็แพ็คใส่ถุงพลาสติกนะคะ แพ็คไว้เป็นแพ็คๆไว้สำหรับกิน1ถุง1คาบนะคะ เราก็จะทำแบบนี้จนเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาเข้าช่องฟรีซเก็บได้นานตลอดทั้งปีเลยค่ะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ให้กำลังใจกันและกันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ